ดีลสุดปังส่วนลด 500 บาท กับแหวนทองคำขาว ยอดโอนจ่าย แหวนเพชรแถวบางจากราคาปกติ 6,900 บาท ลดเหลือเพียง 6,400 บาทเท่านั้น แหวนเพชรแถวขอบซาตินจากราคาปกติ 8,900 บาท ลดเหลือเพียง 8,400 บาท แหวนเก้งซาตินขอบเงาจากราคาปกติ 9,900 บาท ลดเหลือเพียง 9,400 บาท แหวนชูร้อมบ่าจากราคาปกติ 1,900 บาท ลดเหลือเพียง 1,400 บาท แหวนชูบ่าสองแถวจากราคาปกติ 1,900 บาท ลดเหลือเพียง 1,400 บาท แหวนเพชรแถวเตยเกียว จากราคาปกติ 1,900 บาท ลดเหลือเพียง 1,400 บาท แหวนเพชรเดี่ยวซาติน จากราคาปกติ 11,900 บาท ลดเหลือเพียง 11,400 บาทสำหรับใครที่สนใจแหวนทองคำขาวพร้อมส่วนลด 500 บาทสำหรับยอดโอนจ่ายเท่านั้นนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม คอมเมนต์มาได้เลย สนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง สุขทวี ความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด